สวัสดีค่ะ หลังจากที่หายไปหลายวันนะคะ วันนี้พวกเราก็กลับมาแล้วนะคะ เย็นนี้คุณแม่ก็จะมาทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำให้ทุกคนทานค่ะ เด็กๆชอบมากเลยค่ะก๋วยเตี๋ยวต้มยำเพราะว่าหลายครั้งที่เราไปร้านอาหารไทยนะคะ เด็กๆก็จะสั่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะนี่คุณแม่ก็เลยจะลองทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำให้ทุกคนทานนะคะ เดี๋ยวเริ่มแรกเลยเราก็จะใส่สามเกลอลงไปค่ะทุกคน วันนี้คุณแม่ก็ไม่มีหัวไชเท้านะคะ ก็จะใช้เป็นฟักแทนค่ะ ก็ผงปรุงรสค่ะ น้ำตาลกรวดนะคะ เกลือนิดหน่อยค่ะทุกคน แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ วันนี้คุณแม่ก็จะใช้เป็นซี่โครงหมูนะคะทำน้ำซุป เสร็จแล้วเดี๋ยวแม่จะทำก๋วยเตี๋ยวที่พวกเธอชอบนะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะ
Let's hope.
Okay.
<laughs> โอเค เดี๋ยวแม่จะทำให้ค่ะ อันนี้เส้น เดี๋ยวแม่จะทำเครื่องที่นี่แล้วจะเทใส่ให้ทุกคน โอเค
Yay.
แรกเลย แม่ก็จะใส่หมูสับที่แม่รวนเอาไว้ เราทำอันแรกไม่ใส่พริกให้พ่อก่อน แล้วอันต่อไปเดี๋ยวเราจะใส่พริก โอเค
Okay.
โอเค อันนี้ก็เป็นพริกเผาเด็กพริกเผาอันนี้ไม่เผ็ดหรอกพ่อเป็นแค่ชิลลี่แจมค่ะ น้ำตาลลงไป ใส่ชูรสนิดหน่อย มะนาว น้ำปลานิดนึง ถ้าใครชอบเค็มก็เติมน้ำปลาทีหลังได้ โอเค แล้วก็
ผมชอบมันเค็ม
Okay.
แม่ก็จะคนให้มันเข้ากันก่อน ก็ใส่น้ำซุปนิดนึง
ดูดีมากเลย
Sophie.
ซุกี้ซุกี้
สุกี้สุกี้
โอเคประมาณนี้ค่ะ
Wow.
เดี๋ยวแม่จะชิมก่อนเพราะว่าไม่แน่ใจว่ามันเปรี้ยวหวานเค็มอร่อยมากทุกคน
Amazing. Me try.
Yay.
Out the way.
เดี๋ยวทุกคน
ผมชอบอาหารอะไร
แม่ทำพอดีทุกคนเติมน้ำปลาเติมอะไรเอง
Mm.
That was my
แล้วเราเติมพริก
Mm. Mm. Okay, everyone take a plate. Pass that to Joe, and that's yours. And
มีเส้น หมี่กับเส้นเล็ก
because you already got one, boy.
เส้นหมี่กับเส้นเล็ก
Okay,
เอาเลยเด็กๆเอาไหน
you can have this one.
พี่จอนตักเลยครับ
I'll have this,
Boom, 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 boom.
this, this.
โอเคอ่ะมาพี่จอนมาก่อน
Let's try.
ดูอะไร
ใส่แล้วนี่ก็ใส่อันนี้เองครับ อันนี้เป็นกระเทียมเจียว น้ำมันกระเทียมเจียว แล้วก็ใส่ถั่วลงไปนิดหนึ่งชาลอตมาพี่อ่ะแม่พ่อแม่ทำให้พ่อทีหลังมาอาจารย์มาใกล้
Peppers.
โอเค
Whoa.
นี่มีพริกมีโอเคใครอยากได้ซี่โครงบ้าง
Home.
อืม
มา
Me?
อร่อยมากครับ
มีซี่โครงด้วยมีข้าวด้วยพ่อถ้าเธออยาก กินข้าว
Oh, yum.
Pops.
เยอะเอาไหมพี่โชว์ ribs พี่จอน
So what is the little toppings? So there's an egg. So let's do a little dip test.
โอเคเดี๋ยวทำน้ำ
Mukbang.
<laughs>
Mukbang.
เพราะคุณพ่อไม่เอาพริกนี่นะเนาะ
Ha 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 ha.
ปลานิดหน่อย น้ำปลานิดหน่อยค่ะ
Is that it?
มีไข่ต้มด้วยทุกคน นี่ค่ะคุณพ่อ
Mm-hmm. Oh wow.
Ooh, looks spicy.
Oh, yum.
คุณไท ละ
Hey, it looks spicier than mine.
I guess I'm the favorite.
Hey, I want chili
ระวังร้อน
Thank you.
jam.
I guess I'm the favorite.
เฮีย เอาไหมพี่อ่ะ นี่ไงใส่พริกป่นสิ
เอาไข่มาด้วย
เย็บต้อง กินกับไข่ด้วย
Dad, do you want some?
Yay, ไข่ไว้น้ำ
ไข่
Don't.
You see how you said don't?
พี่เอาพริกมาให้แม่สิ แม่ทำของแม่ต้องพริกเยอะๆ
So you didn't want to add a lot of spice because we're little babies.
อ๋อเธอก็ต้องใส่เธอต้องทำเอง ถ้าอยากกิน ถ้าเธออยากใส่พริกเธอก็ทำใส่พริกเพิ่มเองได้พี่โอเคไหมคุณพ่อ อร่อยไหมทุกคน
อร่อยมาก
Super yummy.
มีอีกครับ
Okay.
มีข้าวด้วยนะ ถ้าใครอยากกินข้าวก็ เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำง่ายๆ
This is really yummy. I wouldn't mind if we had this again tomorrow. Do you like runny eggs or solid?
I like any egg of any kind.
Okay, I'm having you.
ไข่โอ้ไม่มีใครใส่ผักชีเลย ไข่ต้มด้วย เอาตะเกียบไหมคุณไทเลอร์
Hmm.
มันไหมครับ chopstick
No thanks.
ว้าว
Wow.
Big chungus.
มีกระเทียมเจียว ถ้าใครอยากกินกระเทียมเจียว ด้วย
รถมันใช้เวลานานเท่าไหร่
Sorry that I ruined it, Mom.
Like
I got it at 7 about 2 hours.
Oh, no, I don't know. มัน2 ชั่วโมง 2 hours waiting?
Yeah, they
อร่อยไหมของแม่เผ็ด
no, they
Yeah.
ใช่ไหม
I got it at about 10, so
Is there peanuts in it?
ฮะ
Is there peanuts in it?
3 hours. But they told me to
ค่ะ เธอไม่ชอบเหรอ
No.
because it said they might take till 1, but then I got home and then
No.
They're good.
basically after an hour they just like filled it.
เอาอีก ไหมแม่ทำให้
Oh, really?
Sure.
Yeah.
Maybe just a little spicy though.
อันนี้ของแม่แม่ทำเผ็ดได้ ของเธอเธอก็ไม่ต้องใส่พริก
Yeah, but it was really unexpected because one of my friends actually worked there and he got me a 50% discount.
Wow.
Wow.
Yeah.
Guy, can you move a little bit further? It's too far. My leg short.
Mm-hmm.
ไม่ใส่ค่ะ
Yeah, same.
ไม่ใส่นั่งค่ะ มีผักด้วย มีผักด้วยเด็ก
I know Dad wants to.
ๆ อร่อยไหมครับคุณไทยละ
Yeah. It's really good, thank you, Mom.
Yum yum in my tum tum.
ใครจะเอาอีกบอกแม่แม่ทำให้
Okay.
ผมทำเองได้
น้องแค่ทำไปครับนะ
มีข้าวไหม
มีค่ะจะเอาข้าวเหรอ
น่าจะมันจะไปเอาเอง
กินกับน้ำซุป
ไม่แม่จะไปเอาให้
ถ้าพี่จอนอยากกิน แบบก๋วยเตี๋ยวเหมือนที่เมืองไทยพี่จอนก็ใส่ซุปไปเลยครับไม่ต้องใส่อันนี้เหมือนก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ใส่ไข่เจกระเทียมเจียวอ่ะ
You want to have?
Oh, okay.
หรือเราทำเอง
ใส่น้ำมัน
มาแม่ทำให้ใช่อันนี้เป็นน้ำซุปไงครับ
Yeah, it's still very pretty. It's lacking.
นมนะครับ
ค่ะ
No.
เธออยากกินแบบเคลียร์หรือว่าเธออยากกินแบบเหมือนเดิม
Oh, I like that.
แค่นี้ก็ใส่อันนี้ไหม
ได้ครับใส่ไปแล้วก็ใส่กระเทียมเจียวใส่เธอเอาถั่วไหมคุณไทยแล้วไม่เอาถั่วใช่ไหม peanut
Copy.
ชอบไหมไม่ชอบ peanut
I don't really mind.
You still want this one or you want rice?
I'll have some rice.
Or you want this one with rice?
Little rib. I love ribs.
<laughs>
Okay.
โอเคคุณไทเลอร์ coming to you. มาให้เธอมันง่ายกว่าวางไว้เอาทั้งหมดไหม
Yeah, sure.
โอ้คุณไทเลอร์
Thanks.
กินข้าวกับน้ำต้มยำโอเคไหมคุณพ่อของเธอซุปมันโอเคไหมโจนโอเคไหมใส่อะไรอีกไหม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
จอนเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากเย้จูลี่
Yeah.
อร่อยมากเลยทุกคน ที่ร้านประมาณเท่านี้เนาะพี่เนาะ
Yeah.
13 ดอลลาร์ ที่ร้านประมาณเท่านี้ค่ะทุกคน 13 ดอลลาร์ ไม่มีไข่ด้วยนะ ไม่มีไข่ ตอนนี้บอกที่เคมาร์ทมันไม่มีไอ้สเก็ตบอร์ด grip พอต้องสั่งออนไลน์
มีสเก็ตบอร์ดทั้งหมดไหมมันใหญ่ไหม
ทั้งถ้า whole skateboard น่าจะมีใช่ไหม
มี
โอเคไม่แต่นึกว่าอยากได้แค่
Yeah.
grip ถ้าอยากได้เป็นสเก็ตบอร์ดมี ตอนนี้รอไฟไหม้ใช่ไหมเมื่อคืนที่ skate park เธอรู้ไหมคะล่ะ
Hmm?
ตอนนี้บอกเธอไหม
Nope.
ว่า
He started a fire.
Wow, John.
ว่าตอนจอนนี่ไปที่ skate park แล้วมีไฟไหม้ไอ้ตึกข้างๆ จอนนี่ have to report the incident แต่ว่าจอนนี่บอกว่าเขารอว่าจะมีนักข่าวมาไหม
What? Mm.
<laughs> ก็อยากโดนสัมภาษณ์จอนนี่
Really?
one the
อืม
reporter, the news reporter
I would have as well.
แล้วก็ he call the triple O.
Wait, what happened?
Some building เนี่ย you know จำได้ไหมร้านย่าเมื่อก่อนจำได้ไหมตึกที่ร้านย่า
อีกไหม
มันใกล้สเก็ตบอร์ดใช่ไหม
Mm-hmm.
Nothing.
มันมีคนจุดไฟเผา the like a warehouse.
What'd you say to like the operator, John? Like I just said there was a fire.
อืม
เธอถามแม่ใช่ไหมว่ามีข่าวไหม
อืม
<laughs> ไม่มีนักข่าวเลย
Nah.
ถ้าเป็นบ้านคนน่าจะมีนักข่าวพอเนาะถ้าเป็น resident เนาะ
อืม ใช่
But a lot of things have been burning down lately, right? Like
It's probably the same people.
มันก็เป็นประกันนะโดยเฉพาะตรงบริษัทมันไม่ทำงานใช่ไหมมันไม่ดีมันโดนพยายามเอาอะไรนะมัน
ประกันเนาะ
ประกัน
ทำประกัน
อืม
Can I try your soupy?
ใส่น้ำปลาอีกมากเนี่ย
Hang on, your one tastes better than mine.
ได้ไง
นะ
What the hell? Mine doesn't taste as good as yours.
แม่จะผสมให้ไหมล่ะหกเพื่อน อร่อยไหมคะคุณ พ่อข้าว
Sad life.
เอาไหมเอาของแม่ไหม
อร่อยมาก
No, it's okay.
จะทำอะไรที่โรงเรียนวันนี้คุณทาระมีอะไรไหม มีอะไรตื่นเต้นไหมครับ
Mm. Mm. Let me think. Um, I'm trying to think, like, there's some interesting stuff, but not really.
โอเค
It's pretty mundane.
What is this?
Coriander
You working tomorrow, John?
Yeah.
Whereabouts?
Not sure yet. Gotta ask my boss.
Yum.
เธอตอนเธอไปตัดหญ้ามันร้อนที่สุดพอดีเลยเกือบตาย
Yeah.
พรุ่งนี้ใช่ไหม
ไม่วันนี้เขาไปตัดหญ้า
ที่ไหน
ที่ไทยแอนดรู
อ๋อ
แต่ว่ามันวันที่แบบเป็นเวลาที่ร้อนมากๆเลยพอดีเลย
เห็นแอนดรูไหม
Yeah.
ครับเป็นไงบ้าง
Yeah, he's alright. He's going to see a concert this afternoon.
Oh, really?
AC/DC.
Oh, yeah, cool.
I think one of my mates is going to see him too this Saturday.
แม่ อันนี้เอาไปซื้อ
Pretty iconic.
Yeah.
ในเมืองเหรอ
Yeah, in Sydney, I think.
อืมโอเค
Yeah, Andrew's going to see him.
อืมเออ
Yeah.
คนเดียวเหรอหรือไปกับ
I don't know.
ไป Australian band ใช่ไหมพ่อ
No idea.
Yep.
เป็น
Yeah, they're Australian.
It wouldn't be every year though.
No.